ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพบกันเรื่องกำลังม้าเบรกนะคะหรือว่า brake horsepower นะคะกำลังม้าเบรกคือกำลังม้าของเครื่องยนต์ที่วัดได้จากเพลาข้อเหวี่ยงโดยตรง และเป็นกำลังที่นำไปใช้งานนะคะ ซึ่งเป็นกำลังที่เหลือจากการเอาชนะความฝืดหรือแรงเสียดทานต่างๆนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดหากำลังม้าเบรกนะคะ เราเรียกว่าไดนาโมมิเตอร์นะคะ โดยจะวัดออกมาในรูปแบบของ torque นะคะ และรอบการหมุนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วจึงนำค่า torque ที่ได้ไปคำนวณหากำลังม้าเบรกอีกครั้งนะคะ โดยจะมีสูตรในการคำนวณ ที่สำคัญอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะคะ อันแรกนะคะ สูตรหากำลังม้าเบรกนะคะ จะได้ BHP เท่ากับ PB ส่วน 746 นะคะ โดยที่ BHP นะคะ คือกำลังม้าเบรกมีหน่วยเป็นวัตต์นะคะ และ 746 นะคะ 746 ในที่นี้คือ 746 วัตต์นะคะ ก็คือ 1 แรงม้าเท่ากับ 746 วัตต์นะคะ ถ้าเป็นแรงม้าของอังกฤษนะคะ 1 แรงม้าจะเท่ากับ 746 วัตต์ ถ้าเป็นแรงม้าในระบบเมตริกนะคะ 1 แรงม้าจะเท่ากับ 736 วัตต์นะคะ ในที่นี้เราจะใช้แรงม้าของอังกฤษนะคะ ซึ่งตัว PB เราจะหาได้จากสมการนี้นะคะ PB คือกำลังงานเบรกนะคะ เท่ากับ 2 คูณพายคูณ TN ส่วนด้วย 60 นะคะ PB มีหน่วยเป็นวัตต์นะคะ T คือแรงบิดนะคะ หรือ torque ของเครื่องยนต์มีหน่วยเป็นนิวตันเมตร N คือความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะคะ มีหน่วยเป็น RPM นะคะ round per minute นะคะ หรือว่ารอบต่อนาทีนะคะ ส่วน 60 ตัวนี้ก็คือ 60 วินาทีนะคะ ซึ่งจะมีตัวอย่างดังนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เครื่องยนต์ 4 จังหวะเครื่องหนึ่งนำมาทดสอบหาแรงม้าเบรก โดยใช้ไฮดรอลิกไดนาโมมิเตอร์ที่ความเร็วรอบ 2,500 รอบต่อนาที จะต้องใช้น้ำหนักถ่วงไว้ที่ปลายของแขนเท่ากับ 65 กิโลกรัม เมื่อแขนยาว 300 มิลลิเมตร จงหาแรงม้าเบรกของเครื่องยนต์นี้นะคะ วิธีการทำนะคะ โจทย์ที่เป็นโจทย์คำนวณ ทุกครั้งอาจารย์จะบอกไว้เสมอว่าเราต้องทราบก่อนว่าโจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้างนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ วิธีทำ โจทย์กำหนดให้ จากข้อมูลนะคะ เราทราบความเร็วรอบ 2,500 รอบต่อนาทีนะคะ ความเร็วรอบก็คือ n เท่ากับ 2,500 รอบต่อนาที ใช้น้ำหนักถ่วงไว้ที่ปลายของแขนนะคะ 65 กิโลกรัม ในที่นี้สิ่งที่ให้มายังไม่ใช่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักเราจะต้องไปคูณค่าแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ W เท่ากับ M นะคะ M ก็คือ 65 นะคะ คูณ G เท่ากับ 65 กิโลกรัม คูณค่า G ค่า gravity นะคะ หรือว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ ก็คือ 9.81 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ จะได้ เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ขอกดเครื่องคิดเลขสักครู่นะคะ 637.65 นะคะ ได้ 637.65 กิโลกรัม คูณเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ซึ่งหน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ ก็คือหน่วยนิวตันนะคะ แล้วก็เราทราบแขนยาว 300 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือ R เท่ากับ 300 มิลลิเมตรนะคะ หน่วยที่เราจะใช้ให้อยู่ในหน่วยเมตรนะคะ เราก็ทำการแปลงหน่วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 300 มิลลิเมตร คูณด้วย 1 เมตรนะคะ ส่วนด้วย 1,000 มิลลิเมตร ตัดหน่วยเอา 300 หารด้วย 1,000 เท่ากับ 0.3 เมตรนะคะ อันนี้เป็นการแปลงหน่วยง่ายๆนะคะ เพื่อลดการผิดพลาดก็ทำทีละขั้นตอนนะคะ ให้หาแรงม้าเบรกของเครื่องยนต์นี้นะคะ แรงม้าเบรกของเครื่องยนต์เท่ากับ BHP เท่ากับ PB นะคะ ก็คือกำลังเบรกส่วนด้วย 746 นะคะ วัตต์นะคะ เท่านี้นะคะ เราทราบค่า PB ไหม เรายังไม่ทราบค่า PB นะคะ แต่ว่าเราหาได้นะคะ โดยหา PB ก่อน หา PB จาก PB เท่ากับ 2 พาย T N ส่วนด้วย 60 นะคะ ก็จะได้ เราทราบค่า n แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ทราบค่า t เราหา t ก่อน หา t หรือว่า torque นะคะ หรือว่าแรงบิดนะคะ จาก T เท่ากับ แรงนะคะ แรงหรือน้ำหนักเนี่ยเท่ากัน คูณด้วยระยะทางนะคะ ก็จะได้ 637.65 นิวตัน คูณด้วย 0.3 เมตรนะคะ ได้เท่ากับกดเครื่องคิดเลขออกมา 191.3 นิวตันเมตรนะคะ เราได้ T แล้ว ต่อมาเราจะเอา T ลงไปแทนค่านะคะ ในสมการของ PB ก็จะได้ PB เท่ากับ2 พายคูณ T คือ 191.3 นิวตันเมตร และคูณ N คือ 2,500 นะคะ ส่วนด้วย 60 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขออกมาคือ 50,081 นะคะ หน่วยที่เราจะใช้นิวตันเมตรนะคะ นิวตันเมตร หรืออยู่ในรูปอีกอันหนึ่งก็คือจูลนะคะ นิวตันเมตรนะคะ หน่วยที่เราจะใช้นิวตันเมตร ต่อวินาทีหรือจูลต่อวินาทีหรือวัตต์นะคะ ซึ่ง PB เรากำหนดมาตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้เป็นวัตต์นะคะ 3 อันนี้คือหน่วยเดียวกันนะคะ ก็จะได้ PB เท่ากับ 50,081 วัตต์นะคะ ดังนั้นเราหา BHP ได้แล้ว เพราะฉะนั้น BHP เท่ากับ PB ส่วนด้วย 746 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 746 ก็จะได้ 50,081 ส่วนด้วย 746 นะคะ เท่ากับ 67.13 แรงม้านะคะ ได้คำตอบของ BHP นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักศึกษาสามารถทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์ได้โพสต์ลงใน Google Classroom ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปหน้านะคะเราจะมาพบกับกำลังความฝืดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ